สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยายจะพามาดูสวนข้างบ้านนะคะ ดูยาวๆไปเลย อันนี้ข้างบ้านนะคะ มีที่ดินนิดหน่อย ยายก็ปลูกอะไรบ้าง ปลูกคะน้าใส่กระถางค่ะ แล้วก็มี อันนี้ขึ้นช่ายนะคะ อันนี้อยากแนะนำบางคนยังไม่รู้เลยว่า ต้นอะไรเนี่ย รู้ไหมคะนี่ต้นอะไรคะดูยอด อันนี้เพิ่งเด็ดยอดไปลวกนะคะ ไปผัดไปลวก ก็จะเว้นประมาณ4 วันก็จะ แตกยอดใหม่ขึ้นมาเต็มพุ่มเลยค่ะ อันนี้มันนะคะ มันญี่ปุ่นค่ะ เห็นไหมคะ เวลาเรายิ่งตัด ยิ่งเด็ดยิ่งตัดมันก็ยิ่งขึ้นยิ่งแตกนะคะ มันญี่ปุ่นนี่น่าปลูกค่ะ ปลูกกินใบค่ะ อันนี้อยู่ พื้นคอนกรีตนะคะ พื้นคอนกรีตที่มี ช่วงที่แตกบ้างนี่แล้วก็ หย่อนยอดลงไปเลยค่ะ แทงทิ่มยอดเข้าไปในดิน พอเขาแตกนะคะ เราก็รดน้ำธรรมดาค่ะ คือมันญี่ปุ่นนี่ ขอให้ถูกดินนะคะ เขาก็ สวยสดงดงามได้ทุกที่นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ดูยอดนะคะ ยอดกำลังแตกขึ้น เด็ดบ่อยมากเลยค่ะ ทุกๆ4 วัน อันนี้ พุ่มนี้ก็ ลดปริมาณลงเยอะเลยค่ะ เพราะว่าเพิ่งตัดไปเมื่อวานนี้ เมื่อก่อนนี่เป็นพุ่มใหญ่สูงเกือบเท่าหน้าอกนะคะ แล้วก็ค่อยๆเอา เครือมันพาดกัน อันนี้อะไรบ้างคะนี่ดูคะน้า นะคะ เนื้อที่ก็ประมาณไม่ เกือบเมตรนะคะ อันนี้ต้นผักหวาน ผักหวานนี่ต้องการมากเลยค่ะ ผักหวานบ้านนะคะ นี่ไม่ใช่ผักหวานป่านะคะ นี่เขา เมล็ดเขาหล่นลงแล้วเขาก็ ขึ้นเป็นต้นอ่อนใหม่นะคะ เยอะเลย นะคะ ต้นอ่อนเขา ต้นเล็กๆ ก็จะปล่อยให้เขาขึ้นเป็นพุ่มใหญ่ค่ะ อันนี้ผักกาด นะคะ ยาวไปโน่นก็ แค่นี้ค่ะ เป็นริมรั้วนะคะ เราลัดไปดู อันนี้ต้นทับทิม ทับทิมแดงอินเดียค่ะ เพิ่งรดน้ำเขาก็เลยหนักนะคะ ก็เลย โย ช่อใบ ช่อดอกก็เลย ล้มลงนะคะ นั้นผักบุ้งกำลังขึ้นใหม่เยอะเลยค่ะ อันนั้นอะไรเอ่ยเดี๋ยวไปดูกันนะคะ คุณยายชอบปลูกต้นไม้ค่ะ ต้นสวยงามนี่ไม่ชอบนะคะ ชอบปลูกต้นที่กินได้ เนื้อที่ข้างบ้าน1 เมตรนะคะเราก็โรย เมล็ดคะน้านะคะ โรยเมล็ดแล้วก็ ดินก็ไม่ใช่ว่าดินสวยงามนะคะดินเป็นหินเป็นก้อนหินแล้วก็เป็น อะไรนะเป็นเศษบ้านนะคะที่เขาทุบแล้วอย่างนี้นะคะเป็นดินซึ่ง ไม่สวยแล้วก็ แค่หว่านเมล็ดลงแล้วก็ โรย อันนี้นะคะเดี๋ยวพอดีเลยจะแนะนำ นะถ้าที่เราไม่มีนะคะเรากั้น บนพื้นคอนกรีตพื้นซีเมนต์นะคะ ก็ใช้ดินอันนี้ค่ะโรยปิดหน้า นะคะซึ่งมัน ดินแถวนั้นมันจะเป็น ไม่ใช่ลูกรังเฉยๆนะคะเป็น เหมือนเศษก้อนอิฐก้อน อะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งดินไม่ค่อยเยอะ อันนี้อะไรคะอันนี้ก็คือ ผักกุยช่ายค่ะผักแป้น แล้วก็อันนี้ได้เมล็ดลูกเขาให้เมล็ดอะไรมาดูสิคะนะ นั้นเมล็ดใบบัวบกนะคะ ลูกให้มาซองหนึ่งก็เลยลองมา หว่านลงที่ดินแฉะๆนะคะเขาก็เกิดดีค่ะ นะใครสนใจและอยากได้เมล็ด ใบบัวบกนะคะเอาไปปลูกอันนี้กำลังแตกยอดเลยค่ะเขาเรียกว่าแตกไหลนะคะ อันนี้ก็กุยช่ายอันนี้ก็กุยช่ายอันนี้ก็กุยช่ายเยอะเลยนะคะกำลังงามค่ะ ทำไมปลูกต้นกุยช่ายเยอะจังเลย เพราะว่าชอบค่ะ กุยช่ายนี่ทำอาหารก็ได้แล้วก็ทำขนมก็ได้ เราดู จากนี้คืนไปนะคะ เห็นไหมคะเยอะเลย คะน้าสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เห็นไหมคะ ลอดไปตรงนี้ก็เป็นคะน้า นะคะเยอะแยะเลย เก็บไปทำผัด ทำอาหารทุกวันเลยค่ะแล้วก็เราก็มีต้น มะเขือนะคะ ลืมให้ดูต้นมะเขือ อันนี้มะเขือต้นใหญ่เลยค่ะ อันนี้มะเขือเปราะนะคะ มะเขือเปราะสีม่วง เต็มต้นเลยค่ะ หวานกรอบอร่อยค่ะ รส อร่อยมาก และที่กำลังขึ้นนั่นก็คือมะเขือเทศนะคะ ปล่อยให้ขึ้นข้างรั้วเลย เพราะว่าเรากินไม่ไหวนะคะ เราก็ให้ขึ้นแล้วเขาก็จะหย่อนไป อีกฝั่งหนึ่งของบ้านเพื่อนบ้านนะคะ ก็ให้เขาได้เด็ดกิน อันนี้หย่อนไปข้างโน้นค่ะ เพราะว่า อยู่แค่เรา คนเดียวงี้เราก็กินไม่ไหวนะคะ แล้วก็ เอาทำให้มันหย่อนนะคะ ให้มันเลื้อยลงไปที่ข้างเพื่อนบ้านเขา เขาก็ได้ทานค่ะ นี่เยอะเลยนะคะ แดงเต็มต้นเลยมะเขือเทศมะเขือ เปราะนะคะ นี่ก็มะเขือเทศเต็มนะคะ กินไม่หวาดไม่ไหว กินไม่ทันค่ะ ก็เก็บไปให้เพื่อนบ้านบ้าง อันนี้ขยาย นี่ค่ะ เวลาปลูก อันนี้พื้นด้านหลังบ้านนี่มันมีรอยแตกนะคะ ยายก็เอามัน เห็นไหมคะ มันมาเสียบยอดลงเลยค่ะ ติดแล้วค่ะ เสียบได้3 วัน ติดง่ายๆค่ะ มันญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ตามพื้น อันนี้สวยแล้วค่ะ ขึ้นสวยแล้ว ก็มาเสียบแถวนี้เพราะอะไร เพราะคุณยายอยากให้ พื้นคอนกรีตแถวนี้นะคะ ให้มันนี้เลื้อย อันนี้ปลูก เนื้อที่พื้นข้างล่างก็ไม่เหมาะที่จะกินหัวนะคะ เพราะว่ามันเป็นพื้นคอนกรีตแตกนะคะ ก็หวังจะให้เขาขึ้นมาแล้วก็บำรุงเขา เขาก็จะแตกพุ่มเหมือนกับพุ่มที่ให้ดูเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้ถ้าเขาสวยนะคะ อุดมสมบูรณ์มีพุ่มมียอดเยอะๆ เดี๋ยวก็จะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ อะไรอีก มาดูนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ อันนี้ต้นคะน้า คุณยายชอบกินคะน้ามากที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าคะน้าเป็น พืชผักที่เราตัดยอดแล้ว สามารถ มียอดให้เรา มีแขนงให้เรากินต่อได้อีกเป็นเดือน2 เดือนเลยนะคะ คะน้าเนี่ย ปลูกก็ไม่ยากค่ะ อันนี้ ใบมันไม่ค่อยสวย เพราะว่าข้างบนนี้เป็นมะระนะคะ ยายเพิ่งฉีด น้ำส้มควันไม้เข้าไปค่ะ ไล่แมลง แมลงมา ขอกินใบคะน้า พรุนหมดเลยค่ะ ยายก็เลยวันนี้ฉีดยาหน่อย นะคะ มีผักบุ้งแซม ที่ไหนมีต้นมะระที่นั้นก็จะต้องมีแมลงนะคะ ก็ไม่ทราบทำไม มะระดีมีรสขมนะคะ แต่แมลงชอบจังเลย ใบมะระนี่ เดี๋ยวก็พรุน นี่ต้นคะน้ากำลังขึ้นสวยเลยค่ะ กำลังขึ้นสวยเลยนะคะ ทำไมมันสวยมันชุ่มฉ่ำพื้นดินชุ่มฉ่ำเห็นไหมคะคุณยายเด็ดพวก ลิพวกใบ มะยมนะคะเยอะแยะเลยวันนั้นฝนตกนะคะลมด้วย กลัวเขาจะโค่นเพราะลมหนัก ก็เลยเอาใบมะยมเนี่ย มาทับถมกันไว้บนพื้นผิวหน้าดินที่เราปลูกคะน้านะคะ พอได้ประมาณน่าจะประมาณ 6-7 วันแล้วค่ะมันก็กลายเป็นปุ๋ยนะคะ คะน้าก็เลยเริ่มงาม อันนี้ก็เป็นมัน ญี่ปุ่นนะคะ ตรงนั้นก็แซมมันญี่ปุ่นเอาไว้นะคะถ้าเกิด ผักเชี่ยนตายเมื่อไหร่มันญี่ปุ่นก็ขึ้นตรงนี้เป็นดงมันญี่ปุ่นหมดเลยค่ะอันนั้นคะน้านะคะ แล้วก็ ปลูก มาตรงนี้ก็จะเจอ อะไรอีก อันนี้เป็นข้างบ้าน นะเมื่อก่อนนี้เป็น ร่องน้ำนะคะ ร่องน้ำซึ่งไม่ได้ใช้แล้วก็ เลยเอาดินนี้ ลงไปนะคะแล้วก็ เอาคะน้ามาปลูกนะได้ประมาณ10 ต้นค่ะ คะน้าก็เริ่มจะสวยงามนะคะปกติก็มีปลูกผักกุยช่ายอยู่แล้วนะคะตรงนี้ กุยช่ายก็เริ่มสวยค่ะดูนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มสวยงามพร้อมกันเลยแล้วก็ผักทางนี้เราเรียกผักคาวทองนะคะ ผักคาวทองซึ่งเขาวิจัยออกมาแล้วนะคะดูนะคะผักคาวทองกำลังสวยเลยค่ะ เอาลงพร้อมๆกัน ดินน้อยก็เลยมีอะไรก็ยัดลงไปหมดเลยค่ะ เห็นไหมคะ ผักกุยช่ายกำลังสวยเดี๋ยวเดินต่อไปอีกนะคะสุดหลังบ้านมีอะไรอีก นี่ค่ะ ช่องเล็กๆ กันมดแมลงขึ้นมาเราก็เอาต้นตะไคร้ ลงไว้เลย น่าจะได้ประมาณเกือบเดือนหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ ดีปลีค่ะ ดีปลีนี่มีประโยชน์มากมายเลยค่ะเพราะว่าเอาไปผสมยาจีนนะคะ และดีปลี มันจะมีผลเล็กๆนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ เราสามารถเด็ดแล้วก็ไปใส่ พวกผัด เผ็ดนะคะผัดเผ็ดอย่างผัดเผ็ดหมูป่าผัดเผ็ดหมูบ้านนี่แหละ ใส่เมล็ดดีปลีเข้าไป มีประโยชน์ต่อร่างกายเป็นยาสมุนไพรอย่างดีเลยค่ะ บางคนก็ กินเป็นผักนะกินกับซุปกับลาบไปนะคะอันนี้คือดีปลีเขาขึ้นด้านข้าง แล้วก็ตัดบ่อยๆนะคะเพราะกลัวข้างบ้านเขาจะรำคาญ นะคะอันนี้คือหลังบ้านนะคะ ค่ะก็เลย นะคะกำลังงามเลยค่ะ ยิ่งปลูกก็ยิ่งชอบ ชอบปลูกมากค่ะ ไม่ไปเที่ยวเลือกอยู่บ้านดูต้นหมากรากไม้จะมีความสุขกว่า อันนี้ก็อีกสักพักนึงสักอาทิตย์ก็ตัดได้แล้วค่ะ เวลาตัดนะคะ เราก็ไม่ต้องเสียดายนะตัดอ่อนๆยอดๆข้างบนไปทานนะคะให้เขาเหลือกิ่งใบมันไว้เยอะๆถ้าเราเหลือกิ่งใบเยอะนั่นก็หมายถึงเขาจะแตกกิ่งแตกยอดออกมาใหม่เราก็เด็ด กินได้อีกเป็น2 เดือนเลยค่ะกว่าจะตายนะคะ เราก็มีวิธีตัดนะคะเดี๋ยวก็จะนำเสนออีกทีนึง อันนี้พอดีแล้วค่ะ อันนี้ต้นอะโวคาโดนะคะ เพิ่งเด็ดยอดไปเมื่อกี้นี้ค่ะ ตอนนี้สูงเท่ากับ จมูกเราแล้วนะคะอายุได้ปีหนึ่ง จำได้ว่าตอนเพาะเมล็ดเขาก็หน้าฝน ปี ปลาย อ๋อไม่ใช่ค่ะปีกว่านะคะ เพราะว่าหน้าฝนมาเจอหน้าฝนแล้วก็เลยมาอีกครึ่งปีก็น่าจะปีครึ่งแล้วค่ะ อะโวคาโดแท้ อันนี้น่าสนใจที่สุดนะคะ เรา คือไม่ต้องการปลูกยอดมันนี้ไม่ต้องว่าต้องเป็นกระถางหรือมีน้ำเยอะๆมีดินเยอะๆนะคะ ขอให้เป็นที่แตกระแหง อย่างเช่นอย่างนี้นะคะ แตกเป็นรูอย่างเงี้ย เห็นไหมคะเราสามารถ เดี๋ยวทำให้ดูค่ะ เห็นไหมคะ เราสามารถ เสียบยอดลงไปอย่างนี้ในร่อง ในที่มันแตกๆระแหงของ พื้นคอนกรีตเรานะคะแล้วก็เอาดินโรยไปทับเขานิดนึงนะคะ แค่นี้เขาก็ไม่ตายค่ะ เราปลูกง่ายค่ะ ทีนี้พอเขาแตกยอดขึ้นมานะคะเราก็เด็ดอันนี้ยังไม่เด็ดนะคะ พอเราเริ่มเด็ดยอดเขาก็จะแตกจาก2 ยอดเด็ดอีกก็จะเป็น4เป็น8เต็มต้นเป็นพุ่มใหญ่เต็มนี่หมดเลยนะคะ ดูอีกประมาณเดือนหนึ่งก็จะเห็นบริเวณแถวนี้ เต็มไปด้วยยอดของมันญี่ปุ่นค่ะ อันนี้ปลูกไว้ทานยอดนะคะไม่ได้ปลูกไว้ทานหัวนะคะเพราะว่า ดินไม่เหมาะที่จะทำหัว นะคะก็เลยปลูกเพื่อให้ยอดงามแล้วก็เอายอดไว้ทำผักค่ะ อร่อยมาก ยอดผักญี่ปุ่นนะคะยอดมันญี่ปุ่นนี้เหมือนอะไร มันญี่ปุ่นนี่ยอดเขาก็จะ คล้ายๆกับผักบุ้งนะคะ เวลาเราจะผัดอย่างเงี้ย เราก็เอายอดนี้ไปลวกนะคะ ลวกหน่อยนึง เสร็จแล้วก็ผัดเหมือนกันกับผักบุ้งเลยค่ะ แล้วก็อร่อย อร่อยมากเท่าๆกับผักบุ้งเลย เราจะมาจบที่คลิปสวยงามคือผักคะน้าก็แล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยว ถ่ายคลิปให้ชมใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ